ไข่ไข่ลูกไข่นี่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 ไข่ ไปไหนไปไหนลูกไปไหนไปไหนครับไปไหนครับเอาบอกก่อนชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ Wie heißt du? Wie heißt du? Hm? Wie heißt du? Wie heißt du? Wie heißt du? Oliver Oliver Wie heißt du? Wie heißt du? Wie heißt du? วิ อุ้ยไอตัวน้อยตาตุ๊กตา แล้วลูกหุย หุยหุย Auto Auto หุย จักรยานใครลูกฟ้าถัดใครฟ้าถัดใคร หืม หุยหุยอะไรว่าเก่งจังเลย หุยไปแล้วปิ้วแล้วนุ่น ดูสิเล่นแบบ อะไร เอากุญแจมายัง
ดาวใส่ไว้เลยไหม
เจพีเตอร์
มันเยอะเกินนะสิยังไม่ได้ถึงบ้านเลยถึงตั้งวันจันทร์จะไม่เหี่ยวเหรอ
เอาแบ่งพี่เดะกินก็ได้
โอ้ยไม่มันไอไม่เหี่ยวหรอก
เหรอแม่กินพริกเกลือไง
เออ
มีพริกเกลือ
เออไว้กินพริกเกลือระหว่างทางไงเออ
กุญแจของเธอไว้ก่อน
เอาไว้นี่ก็ได้
เออกุญแจรถอ่ะเออไว้นี่ก็ได้
เดี๋ยวดูสวนเขาก่อน
ผักนี่เลย
ผักชีมันยังมีอยู่หน่อยนึงไอ้นั่นที่มันขึ้นสีฮะ
มีจะเอาไหมอ่ะพี่จะเด็ดไปไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไปบ้านยังไม่ได้ไปบ้านเลย
เหรอ
เออ
ของเหรอ
อันอันองุ่นใช่ไหมอันนั้นใบองุ่นใช่ไหม
ฮะ
ใบองุ่นใช่ไหมน่ะ
ค่ะ
ฮะ
องุ่นค่ะ
มันยังมันเพิ่งปลูกเหรอ
เด็ดไหม
เออเนี่ยตักชอบกินเนี่ย <laughs> นั่นไงองุ่นเขาเนี่ย
เออ
กินพริกเกลือน่ะ
โอ้โห
ไปเด็ดสิถ้ากินได้อ่ะ
โอ้โห
เอาพวงเดียวแหละกินจิ้มพริกเกลือน่ะ
เยอะแยะ
เออดูสาระเนี่ยเขาปลูกแล้วเนาะ
อันนี้ผักที่เก็บเมื่อกี้ใช่ไหมนี่
อืม
เออ
แล้วแล้ว
ไอ้
โอ้ยสวนเขามีเยอะเนาะ
ที่เราต้มเมื่อกี้อะที่ต้มกับกระดูกหมูเมื่อกี้อยู่ไหนผักไหน
นี่ไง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 ผัก
ก็นี่ไง นี่ไง
อ๋อนี่ไงบอกว่ามันแก่ใช่ไหม
นี่มันไอ้นี่หมดแล้ว อืมมันแก่แล้วอืม
มันแก่แล้วเนี่ยผักกาดจ้อนบ้านเราไงของเมืองไทย
อืม
เออไอไอเนี่ย เออ
ถ่ายถ่ายรูปให้พี่ตั๊กเลยดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มามาเยอรมันทำไมนะมาเยอะมา
<laughs> มากินผักกาดจ้อน
อ่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้มาที่เมืองมาหาน้องสาวค่ะเมืองอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะเมืองอะไรคะ
เอาเตอร์บาก
ออตเตอร์บัก
ออตเตอร์บาร์ค่ะประเทศเยอรมัน
อยู่ตรงไหนคะออตเตอร์บักอยู่ตรงไหนคะอยู่ใกล้กับ เมืองไคเซอร์สลาวเทน
จำไม่ได้นะคะมาสิบกว่าเมืองแล้วตอนนี้ค่ะไปหลายประเทศมากจนจำไม่ได้เลยตอนนี้มาหาน้องสาวนะมีสวนผักนะคะสวนผักสวนครัว
ไม่ต้องมาถ่ายมินนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ต้มให้กินแล้วค่ะมันอาจจะแก่ไปนิดนึงค่ะแต่อร่อยค่ะค่ะตอนนี้นะคะแล้วตอนนี้จะมามาเก็บลูกองุ่นค่ะองุ่น ชอบกินค่ะชอบกิน
รองเท้าเปื้อนนะพี่ตั๊ก
เด้อ
อะไร นี่ไงลูกองุ่นนี่ไงอยู่นี่เอง
<laughs>
นี่ไงลูก
ไม่เดี๋ยวก็จะขอใบองุ่นสักสี่ห้าใบไปทำไอ้นั่น
ทำอะไรพี่
เมนูไอ้เมนูพวกแขกไง
เว้ยเนี่ยไอไอพวกเนี้ยมันจะโตกว่าเนี่ย
เอาพวงเดียวไม่ต้องเก็บเยอะกินแค่ตอนวันนี้แหละกินตอนเย็นนี่แหละ
เอาสองพวง
ไม่แต่พรุ่งนี้ค่อยเก็บไงไม่พรุ่งนี้ค่อยเก็บไง
เอาไปเหอะ มันจะมีใครกิน
เก็บกินระหว่างทางไง ไม่ใช่พรุ่งนี้เก็บ
วันนี้เก็บแน่นอนเพราะมันมีพริกเกลือ
ไม่เวลากิน
เยอะ
ประจำ
นั่งรถ
แยะเนี่ยเยอะแยะเลย
เออแหละ
เวลานั่งรถอ่ะมันจะเมารถนะคะก็ต้องมีพวกนี้แบบคอย
มารถแล้ว
เออเหรอ
ช่วย
อืมพี่
พริก
อันนั้น
เกลือไง
เกลือมีกระปุกส่วนตัวเลยค่ะ
ก็เปรี้ยวไอ้
ดูไอ้ใบสะระแหน่เขาสวยมากเลย ยิ่งอันนี้ยิ่งตัดยิ่งสวยเด้อตัดมันถ้ามันไอเนี่ย
อืม
ถ้าเรากินไม่ทันก็ตัดทิ้งเพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นใหม่สวยใช่
เหรอ เหรอ
ไม่ใช่ไว้แล้วมันจะแก่ ถ้ากินไม่ทันเดี๋ยวมันจะขึ้นอีก
อันนี้ทานตะวันเหรอคะต้นทานตะวัน
อันนั้นไอ้ เปปเปอร์มินต์ของโอมาข้างบ้านเขาให้
อะไร อ๋อ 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 เออ เนี่ยเนี่ย
แต่นี่ของไทย
เออ ถ้ามันโตปุ๊บตัดเลย ตัด ตัด ตัดทิ้งไปเลย
อันนี้ต้นอะไรยังไทยทิ้งอะไรเนี่ย
ไอ้
ขี้นกขี้อะไร
ไม่ใช่
อะไร
ช็อกโกแลตโอลิเวอร์
อ๋อใช่กันแล้วรู้ว่า
โอลิเวอร์
<laughs> นึกว่านกมันขี้ใส่
อันนี้ผักเขาก็กินนะคะผักเนี่ยที่บ้านเราไม่กินค่ะ
ค่ะนี่บ้านเราเยอะแยะเนี่ยที่บ้านพี่ก็เยอะแยะตังเนี่ย
นี่ นี่นี่ แต่เราไม่รู้จักไม่รู้ว่าเขากินหรือเปล่า
เออ ไม่ที่บ้านเรา
กินเขากินกินกันโอ้ย
เออใช่ใช่นึกออกแล้วร้านเวียดนามมันเคยขายใช่
กินกินกิน อร่อยจะตายมันเปรี้ยว
ไม่เคยกินเอ้ยใช่ใช่นึกออกแล้วร้านเวียดนามมันขายใช่
ๆลวก
ใครน่าจะของบ้านไหน
ฮะ <laughs> เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านน่ะลงเข้าไปในกล้องแล้ว
เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ถ่ายไม่ถ่าย
อ่ะลงไป
เอา
เขา
แล้วนะคะ
เหรอ
ไม่รู้โตเขาไม่รู้โตค่ะเนี่ยไอ
เรียบร้อยแล้ว อันนี้เปิดมานี่ไงเลยอ่ะ
เออ
แต่อันนี้เขากินอันเนี้ยคนเยอรมันกินโลเวนซานเนี่ยเขาทำไอ้นี่ไงเนี่ยเขากินนะน้องเว้นเขาทำสลัด
โอ้ไม่กิน
เขาทำชาไงเนี่ยแต่อันนี้รู้จักอยู่ว่าเขากิน
ผักชีมีหมด
แต่อันเนี้ยนึกออกแล้วโอเคนึกออกแล้วตอนนี้จำได้แล้วเพราะเห็นขายอยู่ร้านเวียดนามอยู่
ผัก ผักชีหมดไปแล้ว
อันนี้แตงกวาเปล่าแตงกวาด้วย
เอาไปเอาไปให้เขาจน
อันนี้แตงกวาหรือว่าไอไอไอหรือว่าไอฟักทอง
เอ่อ ฟักทองค่ะ
อ๋อเออ
เอาเม็ดมาทิ้งตรงนั้นแล้วมันก็ขึ้นเองเต็มไปหมดเลย
อืมแต่ดีไหม
แล้วก็เลยแยกแยกมาปลูก
อันนี้เขาเรียกอะไรเต๋าสารเนบอก
อันนี้ ทันตะวันนะเนี่ยยังไม่ดอกไม่ออก
อ๋อไม่ใช่
ไหน
สระติจิจรุน่ะคืออะไร
อ๋อเอ้ยของบ้านเราเนี่ยไอเนี่ย
บ้านเรา
ใช่ไหม
ใช่
เออที่บ้านที่บ้านพี่เต๋ามีอยู่เนี่ย
อะไรอะ อะไรอะ
เดี๋ยวดูก่อนใกล้ๆก่อน อ๋อไม่ใช่แต่ไม่ใช่อันนี้เปปเปอร์มินต์ของไอ้สะระแหน่ฝรั่ง
เปปเปอร์มินต์ของที่นี่ค่ะ
โอ้แต่กลิ่นแรง
กินแรงไง
เปปเปอร์มินต์ของที่นี่
กลิ่นเยอะ เหมือนจะไม่มีกลิ่นเนาะแต่ว่ากลิ่น
เออกินแรง
เปปเปอร์มินต์อันนี้
อืม
ไม่แรงนี่คือกลิ่นหอมนะ
อันนี้อันนั้นของไทยอันนี้ของดอย
อืม อืม
โอมาข้างบ้านให้หมดเลยเนี่ย
มีของไทยของ
อืมอันนี้ไอไอ
เขาบอกว่าปลูกไว้นี่นะ
ต้นหอม
มันจะขึ้นทุกปี
ใช่ใช่
นี่เหรอ
ขึ้นเยอะแยะ
อืมอืมนี่ต้นต้นหอมมันเหมือนต้นหอมเล็กอ่ะเขาเรียกดินเลยที่เนี่ย ต้นหอมเล็กๆอ่ะแต่ใส่ขนมครกอร่อยอันเนี้ย นี่ตะไคร้ปลูกไม่ขึ้นใช่ไหม
อืม <laughs> ตะไคร้
แล้ว แล้วเขาไม่จัดระเบียบสังคมเหรอ
ปีที่แล้วขึ้นสวยสวย
เดี๋ยวถามก่อนเขาไม่จัดระเบียบสังคมเหรอเนี่ย
ก็ปลูกผักเขาไม่ใจเป็นสังคม
ไม่เพราะว่ามันเยอะเราจะได้มีแปลงไว้ปลูกไอ้นี่ไงอย่างอื่นไง
โอ้พี่แค่นี้ก็ขี้เกียจจะตาย
ไม่นี่มันต้นไทรป่ะอ๋อไอ้ดอกไม้สิ
ดอกสวยมาก
อ๋อ
มีกอใหญ่อยู่ มีเขาปลูกเต็มไปหมดเลย เอาของเขาทิ้งหมดเพิ่งมาเห็นดอกอ้าวตายแล้วเสียดายมากเลย
เออ อ๋ออ๋อ เออเสียดายเนาะ
ดอกสวยมาก
เออดอกสีม่วงหรือสีอะไรป่ะ
ขาว
อ๋อขาวอ๋อ
ขาวตอนมันมันอันนี้นะเต็มไปหมดอุ้ยหอมหอม
อ๋อ อืม เออ ผักชีก็ยังมีอยู่นะเวลาขาดเหลืออะไรเนี่ยนะตัง เดี๋ยวขาดเหลือนิดหน่อยมาตักใส่โรยหน้าได้ไงเขามีสวนน่ะ
ใช่ก็แค่นั้นเอง
ก็ดีอ่ะ
ไม่ค่อยกินนะพี่
เออพอจริงๆแต่ซื้อก็แพงๆเนาะไม่เราใส่ก็ใส่แค่อะไรโรยหน้า
อันนี้ลูกเจ้าของบ้านค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
<laughs> แบบแบบ power แบบเออมีตลอด
ได้เสื้อใหม่วันนี้นะเนี่ย
อ่า
เหรอ
ไอ้ทันเตอร์เขาซื้อมาจากไอ้
โอ้มินตินเจ็ดอ่ะ
อ๋อ เออเวเนเซียเวเว
อะไรอิตาลี
อันนี้กี่ขวบแล้วนี่
ไอ้ไอ้นั่นเมืองเมืองไอ้นี่ไงเมืองไอ้เวนิสอ่ะ
อืมนั่นแหละเขาเพิ่งกลับมาจากนู่น
เออดูชื่อให้อยู่ อ๋ออยากมาอยู่อิตาลี
เขาไปไปทำงานนู่น
อ๋อทำงาน
เพิ่งกลับมาไง
อืมไม่มีอะไรฝากร้านนี้นะเพราะว่าไปมาหลายที่
โอ้ยไม่ต้องพี่
นั่นแหละเจ้าของบ้านเขาไม่มีเลย
เจ้าของบ้านมีฐานะค่ะ
โอ้โห
ดูบ้านเขาสิใหญ่โตมโหฬารอลังการ
บ้านใหญ่โตมโหฬารค่ะ ข้างนอกสวยขนาดนี้ข้างในจะสวยกว่านี้อีกนะคะ
โอ้โหยังไม่เสร็จค่ะ
ใกล้แล้ว
ขนาดยังไม่เสร็จสวยขนาดนี้ถ้าเสร็จจะสวยขนาด
แต่หอมมากเลยเขาทำชาไงตัง
แฟนบอกว่าถ้าเขามาปีหน้าบ้านเราจะสวยกว่านี้
มาอีกเดี๋ยวก็มาอีกไม่ใช่ไม่มานะ
ก็
เขาต้อนรับดีขนาดนี้
ก็ข้างนอกยังไม่ได้ทำ
ฮะ
ข้างนอกนี่ยังไม่ได้ทำ
เออก็เดี๋ยวก็ทำ
ถ้าอยู่ดีกินดีก็จะมาอีก
เออก็ให้ดีกินดีนี่ไงต้นคริสต์มาสตัง ชี้สิคะเคยเห็นไหมคะเห็นแต่ในบิ๊กซี
เห็นแต่ของปลอมอันนี้เห็นของจริงอะค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้นะคะตอนนี้
ทุกอย่างเห็นของจริงหมดแล้ว
เอออยู่ ตอนนี้ก็
เสียดายดอกทานตะวันยังไม่ออก โอ้ยพี่
ไปเรียบร้อยแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไป ตอนนี้ขอพักไปคุยกับเจ้าของบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> อุ้ยใครใครเอ่ยใครเอ่ยไหนใครเอ่ยจุ๊บจุ๊บหน่อยสิจุ๊บจุ๊บหน่อยสิทำไงเราทำไงจุ๊บ ทำไงทำไงลูกจุ๊บสิ
ลูกเจ้าของบ้าน